ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 15 สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่คืนนี้ขอเสนออะไรยังไงอาโมริมเปรยเชสโก้เจิมผีโอนาน่าก็พร้อมที่จะเฝ้าเสาในครั้งนี้นะเมื่อการนี้โรเบนอาโมริมเฮดโค้ชของฝั่งแมนยูได้กล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนจะพบอาร์เซนอลในวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม ว่าลุ้นเห็นหอกหน้าใหม่เบนจามินเชสโก้ประเดิมสนามทั้งตัวจริงหรือว่าตัวสำรองขณะที่นายด่านองเดเรโอนาน่าฟิตทันเท่ากับเหลือกองหลังเดี้ยงเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นโดยเชสโก้เปิดตัวต่อหน้าแฟนบอลทัพปีศาจแดงในเกมกระชับมิตรที่เสมอฟิออเรนติน่าไป 1-1 เมื่อสัปดาห์ก่อนและก็ได้ซ้อมต่อเนื่องนับจากนั้นจนสามารถเข้าใจกับทีมดีขึ้นตามลำดับในครั้งนี้ส่วนนั้นโอนาน่าที่เจ็บกล้ามเนื้อหลังเข่าตั้งแต่เริ่ม training camp เวลานี้หายขาดแล้วเชื่อว่าทั้งเขาและก็หอกสโลวีเนียนั้นได้เกมอุ่นเครื่องแบบปิดระหว่างสัปดาห์จนอาโมริมก็กล้าที่จะบอกว่าจะมีชื่อใช้งานอย่างโอลด์แทฟฟอร์ดนะเท่ากับว่าเวลานี้เหลือผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่ดุแซบาซารุยเก็บกล้ามเนื้อหลังต้นเข่าและก็บริซันโดมาร์ติเนสที่ยังคงเจ็บเข่าในครั้งนี้ยังไม่ดีพอโดยนุสกับริซ่ายังคงอยู่ในกลุ่มผู้ใช้งานพวกเขายังคงไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้กุนซือชาวโปรตุเกสได้กล่าวโจชัวเซอร์ซีฟื้นขึ้นแล้วองเดเรโอนาน่าก็ดีขึ้นแล้วทั้งคู่จะเป็นทางเลือกเพื่อจะส่งแข่ง ก็ไว้รอดูกันต่อไปส่วนเรื่องเชสโก้ลงตัวจริงได้เลยไหมอันนี้แน่นอนลงได้ผมมีความสุขเป็นอย่างมากคิดว่าเด็กคนนี้มีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมสามารถเล่นฟุตบอลได้หลากหลายรูปแบบสามารถเห็นภาพ เป็นกองหน้าแมนยูในระยะยาวนั่นคือเหตุผลทำไมเรานั้นยอมจ่ายแพงตำแหน่งกองหน้าเป้าสิ่งนั้นคือประวัติคู่หูกับสโมสรในขณะนี้ เราเองนั้นอาจจะไม่มีเวลาซ้อมที่มากมายแต่ว่าเขาก็พร้อมประการแรกก็คือด้านสมรรถภาพร่างกายหมอนั่นผ่านเกณฑ์ได้ดีสิ่งนั้นก็คือคุณสมบัติสำคัญของลีกของเราในขณะนี้ประการต่อมาคือเขาฉลาดมากเลยนะเบนจามินเนี่ยสอบถามทุกรายละเอียดเป็นคนประเภทคิดอะไรในหัวตลอดเวลาใช้เวลาตลอดช่วงบ่ายเข้ายิมเสริมกล้ามเนื้อดังนั้นแล้วเขาพร้อมที่จะลงแข่งขันมารอดูตัวจริงในครั้งนี้อย่างแน่นอน เป็นแต่ว่างานนี้นะผมก็ถือว่าเป็นการแถลงข่าวก่อนเกมนะฮะที่อัมบริมบอกว่าเชสโก้กับองเดเรโอนาน่าเขากลับมาอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันได้เลยในเกมแรกของแมนยูช่วงวันอาทิตย์ที่ถึงนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเฮเซเลอร์คิดบวกหน่อยรั้งบาราบาหากจะให้พ้นมือผีจนเดดไลน์ครั้งนี้เมื่อการนี้ฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์นะครับเพจโค้ชของไบรตันมองโลกในแง่บวกว่าจะสามารถที่จะรั้งตัวคาร์ลอสบาเรบากองกลางเนื้อหอมพ้นเงื้อมือของแมนยูที่เทียวไร้เทียวคือจนตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงในวันที่ 1 กันยายนที่ถึงนี้โดยแข้งทีมชาติแคเมรูนปรับตัวได้อย่างรวดเร็วนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากทางด้านของเบลด้วยค่าตัว 23 ล้านปอนด์เมื่อปี 23และก็เป็นกำลังหลักของนกนวลในครั้งนี้ทันทีด้วยความยอดเยี่ยมนี่เองทำให้บาเรบานั้นกลายมาเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทีมของแมนยูหวังที่จะใช้เจดอนซานโชแข้งส่วนเกินเป็นหนึ่งในข้อเสนอเพื่อจะขอซื้อตัวมิดฟิลด์ในวัย 21 ปีรายนี้อย่างไรก็ตามเฮเซเลอร์เองยังคงต้องการใช้งานห้องเครื่องไซส์ 1.79 เมตร ทั้งเชื่อว่าสัญญาที่มีถึงมิถุนายนปี 2028 ทำให้สโมสรได้เปรียบบนโต๊ะการเจรจาในครั้งนี้โดยมั่นอกมั่นใจมากๆเลยนะว่าเขานั้นจะอยู่กับเราจนพ้นวันเส้นตายมันคือความเชื่อของผมการเปิดปากในงานแถลงความพร้อมก่อนพบกับทางของฝั่งฟูแลมผมเองนั้นยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงใดๆในตัวหมอนั่นเขาแค่ตัดผมใหม่เท่านั้นโดยรวมทุกอย่างยังคงดีสนุกที่ได้เป็นผู้เล่นกับพนักงานฝั่งไบรตันต่อไปเขามีกระบวนการการเติบโตที่ยอดเยี่ยมเมื่อฤดูกาลที่แล้วดังนั้นผมก็ไม่เห็นนะว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้ไบรตันมุ่งมั่นที่จะเก็บบาราบาไว้ใช้งานอีกอย่างน้อย1ฤดูกาลแต่ถ้าหากว่ารั้งไม่อยู่ที่จะตั้งราคาของนักเตะเอาไว้ได้สูงกว่า100ล้านปอนด์หรือว่าเกือบ5เท่าจากที่ซื้อมาเมื่อช่วง2ปีก่อนในครั้งนี้ก็เป็นได้เป็นว่างานนี้นะผมก็เรียกว่าเล่นสงครามประสาทกันอยู่นะฮะว่าแมนยูจะได้ไปหรือไม่งานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่องานนี้บรูโน่ออกมากล่าวบอกว่าเงินซื้อผมไม่ได้และเล่านาทีปัดข้อเสนออัลฮิลาลยันแมนยูไม่ขายและก็ไม่ย้ายไปไหนด้วยโดยงานนี้ทางของทางฝั่งทาง บอกได้เลยนะว่าบรูโน่ ฟอร์นันเดสยืนยันนอนยันนะฮะบอกว่าเงินไม่สามารถซื้อตัวเขาได้และเขาก็ได้เล่าถึง วินาทีที่อัลฮิลาลจะเสนอค่าตัวให้กับเขา100ล้านปอนด์ในขณะนี้ โดยบรูโน่ ฟอร์นันเดสกัปตันทีมแมนยูเคยตกเป็นข่าวอย่างหนักนะฮะที่ได้รับความสนใจจากอัลฮิลาลทีมเงินถุงเงินถังจากลีกซาอุดิอาระเบียที่พร้อมทุ่มเงินค่าเดทต่อสัปดาห์ให้เลย 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือราว30ล้านบาทจากที่ได้กับแมนยูเพียงแค่ 280,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือราว12ล้านบาทโดยที่ไม่เสียภาษีและก็พร้อมจ่ายค่าตัวด้วยเป็นเงินจำนวน100ล้านปอนด์ในขณะนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วบรูโน่ก็เลือกอยู่กับแมนยูในยุคบริเวณอาโมริมด้วยความหวังที่จะนำพาทีมที่เขารักนั้นกลับมาสู่ความยิ่งใหญ่กันอีกครั้งพร้อมบอกกับท่านประธานสโมสรอัลฮิลาลให้ติดต่อผ่านช่องทางอย่างเป็นทางการแทนที่จะติดต่อเขาโดยตรงนะล่าสุดบรูโน่ได้ออกมายืนยันว่าไม่เคยคิดจะออกจากแมนยูเลยและก็ไม่เสียใจที่ปฏิเสธข้อเสนอก้อนโตจากอัลฮิลาลที่ยื่นมาโดยเขาได้กล่าวบอกว่าผมรู้ตัวเลขมันสำคัญในฟุตบอลแค่ไหนแน่นอนว่ามันเป็นข้อเสนอที่ใหญ่มากเลยนะที่สโมสรจะได้รับจากผมผมเข้าใจนะว่าเป็นเรื่องราวที่ยากสำหรับสโมสรตอนที่ผมคุยกับประธานสโมสรอัลฮิลาลแล้วผมเคยคุยกับเขาอยู่ครั้งหนึ่งและบอกว่าผมก็ไม่เคยคิดจะย้ายทีมอีกเลยผมซาบซึ้งที่คุณโทรมานะไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรก็ตามทีมหรือไม่คุณก็สามารถที่จะคุยกับสโมสรได้เพราะผมพูดเสมอว่าถ้าสโมสรต้องการขายผม ผมก็ต้องทำการตัดสินใจ แต่ถ้าสโมสรไม่ต้องการผม ผมก็ไม่ต้องตัดสินใจ เพราะเป้าหมายของผมก็คือการอยู่ที่นี่ในครั้งนี้ โดยมันเป็นเงินก้อนโตสำหรับผมเหมือนกัน แต่ว่าก็เป็นเรื่องราวของการตัดสินใจในชีวิต ผมเองจะไม่เสียใจ เพราะว่านี่คือที่ที่ผมอยากอยู่ และก็เป็นที่ที่ผมอยากจะประสบความสำเร็จในครั้งนี้ เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะเป็นเช่นไรครับ ก็ถือว่าเป็นคำพูดจากใจของบรูโน่ เฟอร์นันเดส เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการสำหรับทางด้านของซานโชนะ โดยการนี้ทางด้านของ RS โรม่า ส่งข้อเสนอแรกให้กับทางด้านของมูรินิเย่เพื่อจะคว้าตัวเจดอนซานโชช่วงของตลาดซื้อขายซัมเมอร์ปี 2025 ตามการรายงานข่าวจากทางด้านของ BBC Sport นะครับผมโรม่าได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทางด้านของโอลด์แทฟฟอร์ดและก็กำลังที่จะได้รับการพิจารณาจากทางด้านของฝั่งแมนยูซึ่งขณะเดียวกันเดอะไทม์เองก็ได้เปิดเผยว่าซานโชจะย้ายทีมแบบยืมตัวในครั้งนี้ ซึ่งงานนี้ฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้เชี่ยวชาญด้านการซื้อขายนักเตะยืนยันแล้วว่าโรม่าได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับแมนยูเพื่อที่จะเซ็นสัญญานะฮะกับทางด้านของข้อเสนอนี้ระบบชั่นซื้อขาดอยู่ที่ประมาณ 23 ล้านยูโรหรือว่า ทางด้านของทางฝั่งสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดในการตัดสินใจขึ้นอยู่กับแมนยูและก็ซานโชซึ่งโรม่าเองนั้นกำลังติดต่อทั้งซานโชและก็เอเจนต์ของเขาในเวลานี้อยู่นะแต่ปัจจุบันซานโชเองก็ไม่ได้อยู่ในแผนการของบรูเบน อาโมริมโค้ชหลังจากที่ถูกปล่อยยืมตัวไปที่เชลซีเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยแข้งในวัย 25 ปีรายนี้ กลับมายังทางด้านของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าสัญญาของเขาเหลือเพียงแค่เดือนมิถุนายนปี 2026 ซึ่งฝ่ายบริหารเองของทัพปีศาจแดงต้องการที่จะขายนักเตะตั้งแต่เนิ่นๆนะครับผมเพื่อที่จะหวังเงินหลีกเลี่ยงการเสียนักเตะฟรีในครั้งนี้นั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้จูเวนตุสเองได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับซานโชในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่หันไปหาเป้าหมายอื่นแทนเบซิตัส อินเตอร์และก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็แสดงความสนใจเช่นเดียวกันแต่โรม่าก็คือทีมที่รุกหนักที่สุดในขณะนี้โดยซานโชเองนั้นก็เล่นปีกได้ทั้งสองข้างในรูปแบบกองหน้า3คนซึ่งงานนี้ก็เรียกว่าเหมาะนะครับผมกับทางด้านของกลยุทธ์ของโค้ชจานปีเอโร กราสเปเรนีซึ่งเดิมทีแมนยูประเมินค่าตัวเขาไปอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านยูโรแต่หลายสโมสรมองว่าค่าตัวดังกล่าวนั้นสูงเกินไปสำหรับนักเตะที่สัญญาเหลือไม่ถึง 2 ปีและก็ไม่ได้อยู่ในสังกัดเดิมของเขาในครั้งนี้อีกด้วยนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ